Yo, what's up everybody? <laughs> สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ stylechonneeh กับคุณกิ้งแล้วนะคะ ในวันนี้ค่ะคุณกิ้งจะมาทำคลิปวิดีโอ เห็นแต่ต้นกันแล้วเนาะวันนี้จะมาทำคลิป Open Box แล้วก็ห่อ Open Box คือจะนำข้าวของที่ได้รับมานะคะที่แบรนด์ต่างๆในส่งมาให้ ไฟดับนะเอามาเปิดให้ดูกัน แล้วก็ส่วน haul ก็คือจะเอาของที่ซื้อมาเองเนี่ยมามาเล่าให้ฟังกันว่าซื้ออะไรมาบ้างในช่วงนี้ไปเริ่มกันเลยดีกว่าเพราะว่าของเนี่ยเยอะมากถ้าเพื่อนๆเห็นกล่องแถวๆนี้นะคะคุณกี้ขยับตัวไม่ได้เลยเพราะมันเยอะไปหมดนะคะ ไปเริ่มกันเลยดีกว่า แบรนด์แรกๆที่ส่งมาช่วงก่อนๆนู้นนะคะ แล้วก็ดองไว้ว่าจะทำให้ดูก็คือ อ่าแบรนด์นี้ก่อนเลยกล่องแรกตึ้งๆนะคะ มาจากเป็นผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ เอ อาร์ Cosmetics ค่ะ ได้ถ่ายรูปไปให้ดูแล้วแหละ ก็จะมีผลิตภัณฑ์หลากหลายเลยนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ เอ อาร์ นี่นะค่อนข้างราคาแบบเบามากนะ ก็จะมีอันนี้ดินสอเขียนคิ้ว มาสคาร่า อ่า แล้วก็มีลิปสติก สีนี้ลองใช้แล้วมันเป็นสีนูดที่จริงๆก็ไม่ค่อยมีมาก่อนเหมือนกัน แล้วก็อีกสองแท่งเป็นสีแดงๆ แดงๆ ส้มๆ คงเปิดให้ดูได้ไม่หมดนะคะ เพราะว่าของเยอะมากมายอลังการมาก แล้วก็มีเป็น blush on นะคะ ซึ่งกิ้งแกะออกมาแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตา packaging อันนี้ พอโพสต์ลงไปใน Facebook ก็มีคนถามมาเยอะเหมือนกันนะเธอคือมีขนตาฉันติดมาหนึ่งอันอยู่ในกล่อง ขอโทษ คือ packaging น่ารักมาก แล้วกุ้งกิ้งก็ชอบมากเลยนะคะ ก็โพสต์ลงไปใน Facebook ก็มีเพื่อนสนใจอยู่พอสมควรเนาะ แล้วตัวนี้กิ้งลองใช้สีที่กิ้งแกะมาลองใช้นะคะ คือสีนี้ทำคลิปไปแล้วด้วยนะ แต่งหน้าคือสี ศูนย์สี่ นะคะ blush รุ่นนี้คือรุ่น Everlasting Blush เนาะบอกว่าราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าถ้าซื้อออนไลน์ตอนนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ร้อยกว่าบาท ร้อยนิดๆเท่านั้นเองอะคือถูกนะ แล้วก็ packaging น่ารักนะ แล้วสีแบบสีแซบอะเออ มีให้เลือกหลากหลายมากเลยนะ แล้วใช้แล้วติดทนด้วยเธอนะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคือแป้งนะคะ Cover Bright Powder ยังไม่ได้แกะใช้ นะ จบไปนะคะสำหรับแบรนด์แรกตะดัง อันนี้มาจากเป็นแบรนด์อีกแบรนด์ที่คุณชอบนะคะ เพราะว่าถูกแล้วก็ดีด้วยก็คือแบรนด์นี้เลย แบรนด์เมลินดานั่นเองนะคะ ก็จะมีอย่างแรกก็จะมีอันนี้ดึง บี บี Cream นะคะ รุ่น Fairy Blink ซึ่งมีสองสีด้วยกันสีแรกคือสี Ivory นะคะ แล้วก็สีที่สองคือ Natural Beige packaging น่ารักมาก นี่พอแกะออกมานะคะ ก็เป็นหลอดแบบนี้ ดึงอะไรเอ่ย Everlast Oil Proof Eyeliner นะคะ ก็เป็น eyeliner แบบดินสอมั้ง รุ่น Vampire นะคะ เป็นดินสอแบบนี้ ต่อไปค่ะเป็นอันนี้เลยดึง Melinda Trio Brow Kits นะคะ มีสองเฉดสีด้วยกันก็คือ Dark Brown แล้วก็สีนี้เป็น Honey Brown นะคะคุณกี้แกะมาใช้แล้วอันหนึ่งสี Dark Brown เนาะ แล้วก็อีกอันนึงนี้ยังไม่ได้แกะนะคะ น่าจะแจกนะ ยังไม่แน่ใจเดี๋ยว ถ้าจะแจกก็ติดตามในแฟนเพจนะ โอเคไหมโอเค ดึงเป็น Cocktail Night Gel Liner นะคะ ตัวนี้ที่เมื่อกี้เคยใช้แล้วก็ใช้เป็น favorite อยู่ด้วยช่วงหนึ่งนะ คือเขาส่งมาให้เล่นหลายสีเลย แล้วก็เขาส่งมาให้เพิ่มอีก มีสีสันให้เลือกเล่นมากมายก่ายกองนะ ไปลองกันดูคือแบบว่าราคาถูกมากอะใครชอบเล่นอายไลเนอร์ไปลองของเมลินดา เสียงอาจจะดังนิดนึงกึ่งกึ่งกึ่งนะคะ ให้อภัยพี่เอออ่ะจึงเป็นฟองน้ำนะคะ เกลี่ยรองพื้นชูเครมอ่ะจบไปสำหรับแบรนด์เมลินดา โดยกล่องใหญ่มากจึงเป็นผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ Esmee นั่นเองค่ะแลดูเยอะมากมายก่ายกองมากเลยนะคะคุณกิ้งใช้ผลิตภัณฑ์นี้ใน How to แล้วก็เดี๋ยวทำรีวิวด้วยนะยังไงรอติดตาม เพราะว่าลองแล้วปลื้มมากชอบมาก ก็จะมี primer smoothing primer ตัวนี้ใช้แล้วแต่งหน้าง่ายมากนะ แล้วก็ส่ง ซี ซี ครีมมาให้นะ แป้งตัวนี้มาให้ด้วยตึ้งเป็น Glow Smooth Powder นะคะ อีกตลับหนึ่งน่าจะพกอยู่ในกระเป๋านะคะ ก็เลยเออดูเท่านี้ไปก่อนนะ แพคเกจจิ้งคือดูดีมากอะคือแบบชอบมากครั้งแรกที่เปิดกล่องออกมาคือแบบจะกรี๊ดฉันกรี๊ดแบบคือมันตื่นเต้นมันมันดูดีอะอันนี้คือโอ๊ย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 อันนี้คือแบบดีไซน์กล่อง ซี ซี ครีมของเขานะคะ ซี ซี Foundation ของเขาเนี่ยมันเป็นพลาสติกด้วยนะ ไม่ใช้แก้วคือแบบแตกยากพกพาง่าย ชอบมากเนื้อผลิตภัณฑ์ก็ดีปลื้มใจพี่ชอบนะ แป้งก็เนียนเบา แพคเกจจิ้งก็ดีนะ ชอบมากอ๋อมีแบรนด์นี้ด้วย ส่งมาให้นานแหละ เป็นผลิตภัณฑ์จากนี่เลยจึง Mistine ค่ะ Push Brow Sharpener นะคะ เป็นเป็นผลิตภัณฑ์ตกแต่งคิ้วนะ ที่เขาโฆษณาว่าแบบไม่ต้องกันคิ้วอะก็คือแบบมีทางด้านที่แบบเป็นสีน้ำตาล วันนี้ก็ใช้อยู่นะ เป็นสีน้ำตาลสำหรับแต่งคิ้วแล้วก็ก็จิ้มไปเรื่อยเลยเนาะนี่ก็ไม่ได้ดูกระจกหรอกว่ามันตรงไม่ตรงคิ้วน่ะ แล้วก็มีอีกด้านที่เป็นเหมือนคอนซีลเลอร์นะคะ เอาไว้ตกแต่งรอบๆคิ้วอะไรอย่างเงี้ยให้แบบคิ้วเป๊ะกริบกริบเออตัวนี้ลองใช้แล้วนะ ก็ก็เก๋ดีมันก็เก๋ดีนะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทตึ้งแบรนด์ Essence นะคะ ตัวนี้กุ้งกิ้งถ่ายรูปลงไปใน Facebook Fanpage เรียบร้อยแล้วพอกุ้งกิ้งแบบ กรี๊ดมากๆกรี๊ดกราดมากๆ ดีใจมากๆ เพราะว่าไปยืนจดจดจ้องจ้องอยู่หน้า shelf อยู่นาน เพราะว่าแบบอยากได้อ่ะ เออ แล้วก็ทางแบรนด์ก็ใจดีนะ ส่งมาให้เล่นค่ะที่ตื่นเต้นมากเลยก็จะเป็นตัวนี้เลยตึดึง Pure Nude Makeup นะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็น Foundation ที่ให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นลุค Makeup No Makeup ให้ความรู้สึกแบบว่าแต่งหน้าเหมือนไม่แต่งอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งกิ้งลองใช้แล้วนะ เฮ้ย ชอบรองพื้นเบาๆไง มันก็มันก็ปรับผิวให้ดูเนียนๆ แต่ว่ามันเบาสบายนะคะ แต่ว่าถามว่าปกปิดเยอะไหมมันก็ปกปิดได้ในระดับน้อยนะจะบิ้วได้นิดนึง นี่มาด้วยนะคะ เป็นตึง Camouflage อ่ คอนซีลเลอร์เป็นคอนซีลเลอร์เนื้อครีมนะคะ ซึ่งเขามีมาให้สองเฉดสีอยู่ในอันเดียวนะอายแชโดว์นะคะ สี Keep Calm and Berry On ยังไม่ได้สวอชสวอชให้ดูเลยดีกว่าเนาะไม่สุภาพหรือเปล่าโชว์นิ้วกลาง แล้วก็จะมีในส่วนของมาสคาร่า I like long lasting หัวแปรงหน้าตา เป็นพลาสติกแบบนี้นะคะจึ๊ง Sheer and Shine Lipstick นะคะ ส่งมาให้เล่น สาม สีด้วยกันก็คือ ฉันเสียวจังเลย ฉันซุ่มซ่ามนะ นี่นะคะส่งมาให้ สามเฉดสีคือแบบน่าเล่นมากกุ้งกิ้งแอบจิเบาๆ จิแอบจิใช้ศัพท์ว่าแอบจิ <laughs> ก็คือมันสวยอะแล้วแบบ packaging ก็น่าใช้ แล้วแบบสีมันน่ารัก มันเป็นลิป sheer ๆนะคะ แบบให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ออก sheer ๆแล้วก็ shine shine ตามชื่อ Sheer and Shine แล้วจะอธิบายทำไม เขาให้สีค่อนข้างชัดทีเดียวนะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท มีอันนี้ค่ะ อันนี้ชอบมากแบบใช้แล้วดีมากมันดี ว้ายขออภัยที่เสียงดังนะ ขออภัยที่กรีดกราดก็คือตัวนี้เลยตึ้งเป็นอ่า Essence Liquid Lipstick นะคะ จริงๆแล้วเป็นลิปสติกสูตรน้ำนวัตกรรมใหม่ผสานคุณสมบัติของลิปสติก แล้วก็ลิปกลอสไว้ในหนึ่งเดียวนะคะ เนื้อลิปโดดเด่นแวววาว เม็ดสีชัดกลบสีปากได้อย่างดีเยี่ยม ทาแล้วสีมันชัดเจนนะ มันเป็นกึ่งกึ่ง gloss อะค่ะ คือทาแล้วเราเหมือนทา คือเราไม่ต้องทาลิปกลอสซ้ำ ก็คือทาแล้วเหมือนทาทั้งลิปสีแล้วก็ลิปกลอสในแท่งเดียวเลย สีนี้ก็มีชอบมากเลยเนี่ย สีอะไรเนี่ย สีแท่งเนี้ยเบอร์เนี้ยศูนย์หกนะคะ make a statement นะ ชอบมาก คือชอบทาข้างในริมฝีปาก แล้วก็เกลี่ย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 ให้มันดูเบลอๆ คือแบบสีสวยดูเป็นธรรมชาติ love มาก แต่ว่ามันไม่ได้ทนนะ คือมันไม่ใช่ลิป stain นะนะคะ ก็มันก็อาจจะมีการหลุดเวลากินอะไร แต่ก็ก็มีกลิ่นหวานๆด้วย สมองแบบทำงานแบบสับสนมาก ก็คือถ้ากินข้าวมันก็มีหลุดออกไปบ้างนะคะ แล้วก็ก็ต้องเติมในระหว่างวัน แต่ก็ชอบ โอเค นอกจากนี้ก็มีอันนี้มาให้เล่นด้วย The Gel Nail Polish นะคะ ก็เป็นรุ่นที่เขาออกแบบมาให้คล้ายๆกับเล็บเจล โดยที่ทาเองได้ที่บ้านโดยไม่ต้องใช้ที่อบเล็บนะคะ ก็ให้มา ห้า สีด้วยกัน ก่อนหน้านี้กุ้งกิ้งก็มีแล้วแหละ เขาต้องใช้ร่วมกับ top coat แล้วก็ base coat นะคะ ซึ่งมีอยู่แล้ว แล้วก็เขาก็ส่งสีมาให้เล่นเพิ่ม ปลื้มปริ่มชอบมากขอบคุณ Essence ค่ะ ตอนนี้คือเหน็บกินนะ แล้วก็นี่ค่ะมากล่องใหญ่มากๆเลยนะ คือพอไปรับมาแล้วตกใจมากนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ Mistine มาแล้วค่ะ เหมือนไหม เป็นผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ Mistine อีกอันหนึ่งนะคะ ซึ่งเขาให้มาเพื่อเป็นของขวัญในช่วงเทศกาลส่งสงกรานต์ มาเป็นของขวัญในช่วงตรุษจีนนะคะ เขาก็นี่เลย ส่งมา บอกว่าก้าวหน้ารุ่งเรือง เรื่องเศร้าหมดไปสมหวังดังใจในปีใหม่เทินนะคะ แล้วก็นี่บอกว่าอย่าลืมเปิดซิปรับความสวยและความสุขนะ คือข้างในคุณกี้ยังไม่ได้แกะดีๆเลยว่ามันคืออะไรอ่ะ กลัวติดขนน้องหมาที่บ้านนะคะ มันเป็นรูปลิปสติกของ Mistine นะ แล้วก็มีซิปตรงนี้ที่เขาบอกให้รูด ข้างในก็เป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยที่อยู่ข้างใน แป้งที่พี่อ้ำเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ รุ่น May Flowers นะคะ Triple Cover Powder เฮ้ยนางทำ packaging แบบ อ่ะ ดูดู packaging ดูแบบออกแนวสไตล์ High End something ไหมเออ นะ แล้วก็ควักออกมา ใช้ใช้ศัพท์ว่าควักออกมาดู นะคะ ก็จะมีแป้งอยู่ข้างใน เป็นแป้งรูปดอกไม้อันนี้นะคะ กุ้งกิ้งเห็นในโฆษณาพอดีเลยกำลังสนใจเลยนะ เพราะว่าเห็นตอนดูละครกับคุณแม่นะคะ อ้ำพัชราภานะที่เป็นพรีเซนเตอร์ เอาแกะยังไงเนี่ย แกะแกะไม่เป็น แกะถูกด้านไหมเนี่ย อ่า แกะได้แล้ว เออ ก็เป็นแป้งมาอย่างนี้สวยงามนะคะ ยังไม่ได้ลอง ขอบคุณ Mistine มากๆเลยนะคะสำหรับของขวัญในวันตรุษจีน ราคาเขาบอกว่าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ราคาเต็มอยู่ที่ สองร้อย กว่าบาท แต่เขาก็จะขายแบบในราคาโปรโมชั่น อันนี้ก็เป็นลิปสติกข้างใน มีผ้าห่มด้วย Oh my god คือคือเก็บก่อนดีกว่า เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเปื้อน <laughs> เป็นกล่องที่ได้มาจาก The Face Shop Thailand นะคะ คือพอดีว่าแบรนด์ The Face Shop ออกผลิตภัณฑ์ใหม่เป็น ซี ซี Cream พอดีว่าเขาเชิญไปงานแล้วคุณพีไม่ได้ไปนะคะ เขาเลยส่งผลิตภัณฑ์มาให้ได้ทดลอง เดี๋ยวว่าจะทำ first impression ให้ดูกันนะคะ เป็น ซี ซี Cream รุ่นใหม่นะ ซึ่งออกมา สอง สูตรด้วยกัน สูตรแรกเป็น Ultra Moist Cushion นะคะ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งคือ Intense Cover Cushion นะคะ สองตัวนี้เป็น ซี ซี Cream เอ่อมีความแตกต่างคืออีกอันนึงจะเบาบางเบา แต่เน้นความชุ่มชื่นอะไรเงี้ย แล้วก็อีกอันนึงจะเป็น ซี ซี ที่เน้นการปกปิดนะคะ มี สอง สูตร เดี๋ยวกุ้งกิ้งทำรีวิวให้ดูนะคะ ก็เอามาเปิดให้ดูกันเบาๆก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณ The Face Shop ด้วยค่ะดึง Luxora นะคะ นางส่งนี้มาให้ นี่ดึงเป็น Air Motion Hairbrush นะคะ เป็นหวีหวีผมนะคะของ Air Motion นั่นเองกุ้งกิ้งทำมินิรีวิวใน Facebook ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ค่อนข้างชื่นชอบเลยหวีแล้วมันสบายหัว มันมันนวดหัว เออ ไปดูมินิรีวิวได้ใน Facebook นะคะ ในส่วนของที่ซื้อเองบ้างนะคะ ก็เป็นส่วนของ Haul นั่นเอง มาที่อย่างแรกนะที่ซื้อเจ้าประจำค่ะ ร้าน Seven Days นะ เป็นร้านที่พิโลกสั่งออนไลน์ก็ได้แล้วแต่จะสะดวกนะ นางมีอะไรที่ฉันต้องการอยู่เรื่อยๆ ไม่ก็ถึงจะไม่ต้องการพอไปดูเดี๋ยวก็ต้องการเอง <laughs> อะไรอย่างเงี้ย เอ๊ะยังไงนะ ก็ชอบไปแวะเวียนนะคะ ชอบไปสอยอะไรมาเล่นอยู่บ่อยๆ อย่างแรกที่ไปสอยมาเป็นสกินแคร์ค่ะ ตัวนี้ตึ้งเป็น Fracora Placenta Extract นะคะ ตัวนี้เห็นคนรีวิวหลายคน แล้วก็เห็นรีวิวลอยไปลอยมา มันช่างแบบอุ้ยมันดีจริงเหรออะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบลองซื้อมาใช้ดูนะ ตัวนี้จริงๆใช้ช่วงรับปริญญาถือว่าดีพอสมควรเลยนะ เพราะว่ามัน texture มันเหมือนน้ำเปล่าเลยค่ะ เพียงแต่ว่ากลิ่นไม่เหมือนน้ำเปล่า ตัวนี้ก็บางเบาใช้ตอนกลางวันมันจะได้ไม่เหนียวเหนอะหนะอะไรอย่างเงี้ย ใครหน้ามันก็น่าจะชอบนะ ตัวนี้ค่ะซื้อมาลองแต่ดึงซื้อมานานแล้วนะใช้สักพักนึงแล้วอ่า Estee Lauder Advanced Night Repair นะคะ ตัวนี้ลองแล้วชอบมากชอบทั้งกลิ่นชอบทั้ง texture นะ อยากซื้อไซส์ใหญ่เลยอะอย่างที่สามนะคะก็มีนี่ตึ้งเป็น LANEIGE Two Tone Lip Bar นะกุ้งกิงเอาแท่งลิปสติกมันไปไว้ในกระเป๋านะคะ ก็ไม่สามารถลุกเอาไปหยิบได้นะตอนนี้นะ เพราะของสุมตัวอีฉันเยอะมาก ก็เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูมันเป็นลักษณะลิป two tone นะคะ ที่ทาแล้วมันดูแบบอุ้ยมีสองสี แล้วก็มีอันนี้ค่ะ ที่กรีดร้องอยู่สักพักที่หลายๆ คนบอกว่าเป็น best of the year นะคะ แล้วดิฉันก็แบบ ทำไมดิฉันไม่รู้จัก ฉันพลาดไปได้ยังไง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยไปสอยมาจนได้ตึ้งตัวนี้ค่ะเป็น Cezanne shading stick นะคะ ตัวนี้กุ้งกี้ไปดูตามห้างอะไรอย่างเงี้ย Watsons คือมัน out of stock คือหมดสต็อกนะคะ แล้วเจ้ก็ทรงโปรดนะคะนางเอาของมาขายทำให้ฉันได้ใช้นะ ได้ลองใช้อีเสียงลือเสียงเล่าอ้างที่ใครเขาบอกว่ามันก็ดีก็ดีนะ best of the year best of the year คนนั้นก็ best คนนี้ก็ best ซื้อมาลอง ลองแล้วก็เอาจริงก็เฉยๆอะ เพราะสำหรับตัวกิ้งกิ้งว่ามันสีมันค่อนข้างอ่อนนะ แต่ว่าใครชอบ contour แบบอ่อนๆ ธรรมชาติธรรมชาติก็มีว่ามันก็โอเคนะ แต่กิ้งเวลาใช้ก็ต้องใช้ powder เสริมเข้าไปอีกทีหนึ่งด้วยนะคะ ซื้อของมาลองเล่นนี่เป็นอันนี้ตึ้งเป็น W เซเว่น อ่า mega matte Lips นะคะ เป็น Lip Liquid ที่ทาไปแล้ว matte ตอนแรกว่าจะซื้อมาทั้ง ห้า สีเลยเพราะว่ามันถูกมากแท่งละหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ แต่ว่าขอลองก่อนหนึ่งแท่งแล้วปรากฏว่าพอใช้แล้วกิ้งไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ตอนแรกกิ้งคิดว่ามันจะออกแนว soft matte lip cream ด้วยซ้ำนะ อุ้ยกลิ่นก็เหมือนอุ้ยตายละแต่ว่าจริงๆแล้วพอลองใช้มันไม่เหมือนนะคะพอทาไปแล้วเนี่ยตอนแรกกูคิดว่าอ้าวไหน matte ไม่เห็น matte เลย จริงๆแล้วทาแล้วมัน matte นั่นแหละแต่ว่ากว่ามันจะ matte กว่ามันจะแห้งนะใช้เวลาเซ็ตตัวพักใหญ่ ๆ เลยนะคะ แต่พอ matte แล้วนะ ก็ matte matte เลย matte สนิทเลยจริงๆนะคะ ใครชอบลิป matte matte นะ ไปลองกันดูนะ แค่ติดอยู่ที่ว่ามันใช้เวลาเซ็ตตัวนานนิดนึง แต่ราคาถูกมาก หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทก็ให้เขาเหอะนะ ใครชอบไปลองเล่นดู ส่วนตัวกิ้งนะกิ้งชอบ Soft Matte Lip Cream มากกว่าของ เอ็กซ์ อืมจบไปนะคะจากร้านเซฟแฟนจริงๆแล้วกุ้งกิ้งจะไปหาเจ้เสมอบางทีอาจจะซื้อมาแล้วก็ไม่ได้เอามาพูดบ้างก็มีนะคะ ก็ให้อภัยด้วยอ่ะตัวต่อไปค่ะไปเดินห้างนะ แล้วก็ไปเจอเจ้าตัวนี้ตึ้ง The Face Shop ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น Single Blush อุ้ยตายแล้ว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  มันสวยสวยมากจริงๆ คือชอบมากจำได้ไหมกุ้งกิ้งซื้อ Illamasqua ที่เป็นสีเคที่สีนมมาปัดแล้วกุ้งกิ้งรู้สึกว่ามันไม่สวยกุ้งกิ้งรู้สึกว่ามันเป็นแป้งๆบนผิว รู้สึกว่ามัน matte เกินไป รู้สึกว่ามันมันดูแต่งหน้าเยอะอะเออ ก็เลยไม่ค่อยถูกใจเลยไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ แล้วก็เดินไปนะคะ ไปดูไปเจอตัวนี้ พอไปถูถูไปดูดูชะโงกชะโงกนะมันมีสีเนี้ยเป็นชมพูนม อาจจะเห็นใน tutorial บาง tutorial ของกุ้งกิ้งไปแล้ว มันเป็นชมพูนมสวยมากชอบนะ อันนี้ก็เป็นส้มนม เออ ชอบก็เลยซื้อมานะ เดี๋ยวคงไปพูดใน favorite อะว่าทำไมถึงชอบ อันนี้เดี๋ยวพูดสั้นๆก่อนละกัน เดี๋ยวมันจะยาว ไหนๆก็ซื้อและนะมันอันละ สองร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ก็เลยซื้ออันนี้มาด้วย เป็นสีน้ำตาล เหมือนเขาจะมีsheen น้อยๆ นิดนึงนะ แต่สีน้ำตาลตรงนี้ว่ามันเป็นสีน้ำตาลที่สวยดีก็เลยซื้อมานะคะ จาก The Face Shop นั่นเองนะคะ ดูรีวิวก็เลยเกิดกิเลสก็เลยไปซื้อบางอย่างมานะคะ คือตัวนี้เลย Karmart จะดึง ซื้อมา สาม อันนะคะ มันคือ Cathy Doll Whitening Foundation Serum นะคะทำไมถึงซื้อมาและซื้อมาเยอะ เพราะว่าเห็นรีวิว มีคนรีวิวว่ามันเหมือน NARS Sheer Glow นะคะ และด้วยความที่ฉันเนี่ยใช้ NARS Sheer Glow ไปนะ และชอบมาก ก็เลยโอเค ตามไปสอยมา ถามว่าทำไมต้องซื้อมา สาม อัน โอ้ยคุณพี่ลองใช้เหรอคะ มันดีขนาดนั้นเลยเหรอคะ คือไม่ใช่หนู หนูจ๋า มันอันละห้ามิลอะห้ามิลมันเล็กแค่เนี้ยเธอ หลอดมันเล็กเท่านิ้วโป้งฉันเดี๋ยวฉันแกะให้ดูกุ้งกิ้งแกะไปแล้วแล้วมันเล็กจัดนะคะ มันหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เฮ้ยเธอเนี่ยมันอันเล็กแค่เนี้ย คือ มันอันเล็กจริงๆ เธอเล็กกว่านิ้วโป้งฉันอีกกะว่าจะซื้อมารีวิว ก็เลยซื้อมาสองสีนะคะ คือซื้อสี ยี่สิบเอ็ด มาด้วย แล้วผิวกุ้งกิ้งเนี่ยจะเป็นผิวในโทน ยี่สิบสาม นะ แต่ว่าซื้อ ยี่สิบเอ็ด มาเผื่อรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกัน ใช้แล้วกุ้งกิ้งรู้สึกว่า texture เขาแห้งมากๆนะคะ เดี๋ยวรอดูในรีวิวแล้วกันเนาะกุ้งกิ้งส่วนตัวแล้วถ้าหน้าไม่แห้ง ถ้าเป็นคนหน้ามันอาจจะปลื้มมากๆ กุ้งกิ้งค่อนข้างแห้งบางทีหน้าลอกอะแล้วมันจับรอยลอกได้ชัดอยู่ก็เลยต้องใช้ตอนหน้าดีๆหน่อย อันละ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ ถูกมากก็เลยซื้อมาได้ สาม อันไงเธอ อีกอันนึงที่ซื้อมานะคะตัวนี้ เป็น Cathy Doll แปดจุดสอง Second Fall in Love Eyeshadow นะคะ เป็น eyeshadow คือเห็นไปดูสวอชแล้วก็รู้สึกว่าเอออยากได้เป็นสีที่ยังไม่มีนะคะ เลยซื้อมา ราคาอันละ แปดสิบเก้า บาท ใกล้จบแล้วใกล้จบแล้วนี่ถ้าคือ pre-order บางสิ่งมานะคะเพื่อนๆคงเห็น ถ้าติดตามแฟนเพจก็จะรู้แล้ว อันนี้เอามาอวดกันอีกทีนะ เป็นนี่เลยจึ๊นเป็นคอลเลกชันลายนะคะ ที่แบรนด์ Missha ทำออกมานั่นเองนะ คือเหมือนไปซื้อลิขสิทธิ์ของลายมา แล้วก็เอามาทำให้packaging มันจูบูกุบกิบน่ารักไอ้ฉันก็แบบพอเห็นปุ๊บ คือฉันชอบสติกเกอร์ลายมาก มันน่ารักมากจริงๆ แล้วแบรนด์ Missha ก็เป็นแบรนด์ที่ได้ยินมานาน ถึงแม้จะไม่ค่อยได้ลองใช้ก็เถอะ มันมีขายในไทยไหม ไม่รู้ แต่เห็นแล้วมันอดใจไม่ไหวจริงๆ ก็เลยแบบสั่งเลย pre-order เล ย แล้วปรากฏว่าคือแม่ค้าเขาเดินทางเองหิ้วเองนะคะเขาก็เลยได้มาได้ของมาไม่ถึงเราคือมันคงขายดีมากอะแล้วก็คงมีคนแย่งชิงกันหลายคนมันก็เลยมาไม่ถึงฉันนะสั่งไปเกือบหลายอย่างไม่ว่าจะเป็น cushion อายแชโดว์อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ได้มาแค่นี้นะคะก็คือสองอันนี้เป็นมาสคาร่านะคะมีสองสูตรก็คือเป็นสูตร โฟร์ ดี ให้สี่มิติให้ลักษณะขนตาแบบสี่มิติแล้วก็อีกอันนึงนะคะเป็น ทรี ดี อันนี้เป็นอันน้อยกว่านะคะให้แบบสามมิติแค่นั้นนะลองแกะใช้ โฟร์ ดี ไปแล้วนะคะรู้สึกว่ามันแห้งอะแล้วมันไม่ค่อยยาวก็หนาดีนะแต่มันไม่ค่อยยาวแล้วก็มีอีกอันนะคะจริงๆก็สั่งติ้นไปสองสีแต่ได้มาสีเดียวนะเป็นสีอะไรไม่รู้ไม่มีเบอร์บอกด้วยนะคะตอนสั่งก็ต้องส่งรูปไปให้นางดูอะไปเปิดดูในเว็บนะได้มาแค่นี้เสียใจแต่ก็ช่างมาเถอะค่ะจะซื้ออะไรมากมายเครื่องสำอางเครื่องสำอางช่วงรับปริญญานะคะซื้อของให้ตัวเองเพราะว่าคิดว่าได้ใช้แน่นอนตึ้งเป็นของแบรนด์ แม็ก นั่นเอง นะคะ กุ้งกิ้งไปซื้อมาเพื่อใช้ในช่วงรับปริญญาแล้วจริงๆคืออยากใช้มานานแล้วด้วยได้ยินคนอื่นเขาชอบบอกว่ามันดีแต่ว่ากุ้งกิ้งยังไม่เคยลองสักที ตัดสินใจลองนะคะก็คือตัวนี้เลยซื้อมาตึ้ง เป็น Mac Prep and Prime นะคะหรือว่า Mac Fix Plus นั่นเองเป็นสเปรย์นะคะสำหรับ Fix เครื่องสำอางบนใบหน้าใช้ช่วงรับปริญญาใช้ฉีดหลังแต่งหน้าคือชอบมากคือดี นะเดี๋ยวค่อยพูดให้ฟังตอน favorite ละกันว่าชอบเพราะอะไรแต่ก็เอามาโชว์ให้ดูนะคะว่าซื้อมา <laughs> อย่างสุดท้ายแล้ว สิ่งนี้นะคะไม่ได้ซื้อมาแต่ว่าได้มาเพราะเป็นของขวัญในช่วงรับปริญญานั่นเองจากเพื่อนๆนะคะคืออันนี้เลย น่ารักมากนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่ซื้อมาให้ด้วยมันคือ มันคืออะไรนะ นี่เจอนี่เลยจะดึง ชาดากุ๊กกิ๊กยังไม่ได้แกะเลยด้วยซ้ำนะคะเห็นแต่กล่องข้างนอกเฉยๆแต่ว่ารู้แล้วว่ามันคืออะไรเฮ้ยมันคือ Mac Full Face Kit นะคะเอาจริงๆฉันยังไม่ได้แกะเลยนะคะนี่ฉันจะแกะพร้อมๆพวกคุณเลยนะคะเนี่ยแล้วตื่นเต้นทำไมก็เธอเห็นตาสัญลักษณ์ไหมล่ะมันคือรุ่น Limited Edition ของ Ellie Goulding นะคะ Ellie Goulding เป็น Limited Edition นะคะของคุณเจเอลลี่ของฉันฉันชอบนางมากแล้วก็คอลเลกชันของนางนะที่ออกมาสวยมากสวยทุกอันชอบนะหน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะคะแล้วก็ สวยงามไหมแล้วก็เปิดมานะคะเป็นอย่างนี้ตึงคือตัวนี้มันเป็นอ่า eyeshadow นะคะตัวนี้เป็น eyeshadow base เป็นลักษณะเนื้อครีมแต่จริงว่ามันเอาไปทำไฮไลท์ก็ได้มันน่าจะสวยมากๆนะคะจริงจริงๆกุ้งกิ้งไปก็ไปลองจิ้มจิ้มที่เคาน์เตอร์บ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อืมแล้วก็ให้อายแชโดว์มาอีกสีสีนะคะเป็นสีที่ ยังไงมันก็ใช้ได้ ยังไงมันก็สวย โอเคไหม MAC Ellie Goulding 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 Ellie Goulding ชอบมากคอลเลกชันนี้จริงๆ สิ่งที่อยากได้อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็น blush แล้วก็ bronzer นะ แต่ว่านั้นมัน out of stock อันนี้ก็สวย ฉันก็ชอบนะคะ ก็ได้มาชอบมากเป็นอย่างสุดท้ายของขวัญรับปริญญาแสนเลิศนะคะ ก็ยังมีของขวัญรับปริญญาอื่นๆอีก ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้หรือว่าหมอนมุ้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหมดแล้วน่าจะหมดแล้วนะคะที่รวบรวมมาเท่าที่รวบรวมมาได้นะตอนนี้ก็คือมีเท่านี้แหละ หวังว่าคงจะสนุกกันนะคะเหน็บเริ่มกินและเริ่มนั่งนานนะการ Open Box และก็ Haul ในเวอร์ชันของกุงกิงหลังจากที่ไม่ได้ทำมาสักพักใหญ่ๆนะก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากเข้าไปกดไลค์ Facebook Fanpage Follow Instagram กันด้วย แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะเอาอะไรมาฝาก อย่าลืมติดตามกันค่ะวันนี้ไปละ เจอกันใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย